ไม่ขอบคุณเขายังไง ไม่รู้จะกล่าวอะไรครับผมขอขอบคุณครับขอบคุณครับ
เป็นความภาคภูมิใจของพี่จวบนะครับ อย่างที่บอกไว้นะครับ เพราะว่าพี่อยู่ที่นี่มา 20 กว่าปีหรือ 32 ปีนะครับ สำหรับ อยู่ บ้านโคกกอยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทีมงาน ผู้ประกอบการหรือภาคประชาชนนะครับ ถ้าเอ่ยชื่อคำว่า จ่าจวบเขารู้เรื่องเลยทั้งโคกกอยรู้เรื่องว่าจ่าจวบคือใครนะครับ แต่ อย่างที่ผมเกริ่นไว้นะครับ ท้ายรายการแกจะมาเผยความจริงว่าตู้เซฟแกเก็บใบสั่งไว้กี่ใบครับ ขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
เตรียมตังค์นะครับ
ท้าย
คนสุดท้ายนะครับ เตรียมตังค์ให้กับพิธีกรด้วยนะครับ ถ้าไม่เตรียมไม่ได้ขึ้นเวทีนะครับ
เพราะว่าเกษียณไปเนี่ย แกเหลือเงินน้อยที่สุด น้อยสุดๆแต่ในบัญชีเนี่ยมันไม่จุเพราะแบงค์บอกว่าเลขศูนย์มันเยอะเกินไป
ครับ โอ้โหขนาดนั้นเชียว
ขอเชิญร้อยตำรวจเอกมนตรีหลักดี
ขอเสียงปรบมือให้กับพี่มนตรีหน่อยครับ พี่มนตรีนะครับ เจ้าหน้าที่ประจำวันนะครับ น่ารักยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ เรียนเชิญครับ ตากล้องนะครับ ตากล้องพี่แดงน้องแมนนะครับ เตรียมตัวครับ
สวัสดีครับ กราบเรียนท่านผู้กำกับแขกผู้มีเกียรติและผู้ข้าราชการตำรวจครับ รู้สึกดีใจมากครับ ที่มีงานวันนี้ ขอบคุณทีมงาน ขอบคุณมากครับ
เพราะรู้ความจริงเป็นเช่นไร ฉันรัก เธอเพราะใจ อยากให้ เธอ เพียงเธอก็พอ ไม่เคยร้องขอ เงินทอง ไม่เคยเรียกร้อง สิ่งใด เพียงเธอรับรู้ ว่าฉันคอยห่วงใย สิ่งนั้นมันมากมาย เกินพอ แต่ ดี ถ้ามีจริง แค่นี้ก็สุขใจ มองเธอ อยู่ไกลแสนไกล คือ ผู้รักเธอ ถึงรอ เข้าใจ ทุกอย่าง ไม่ทำไม่สนใจ ไม่เคยผ่านมา ทุกอย่าง เต็มใจ ให้เธอ ขอบคุณอย่างที่รัก ขอเพียงได้คิดถึง แค่นี้ก็สุขใจ แม้เธอ อยู่ไกลแสนไกล ไกล อยู่ข้างเธอ รู้ คุณ เลิกอย่างไร ถึงยอดเข้าไป ทุกอย่าง ไม่ช้ำไม่เสียใจ ไม่เคยผ่านมา ทุกอย่าง เต็มใจ ให้เธอ ช้ำไม่สนใจ ไม่เคยผ่านมา ทุกอย่าง เต็มใจ ให้เธอ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่ เพราะเหลืออีกอาทิตย์เดียวแล้วพี่เขาไม่ได้มาหรอกครับ คืนนี้ต้องยืนให้นานและนานเท่านาน ผมเชิญทั้งสี่คนมายืนโดยเฉพาะครับคืนนี้ เราเตรียมกุญแจไว้แล้ว แต่พี่ชูน่าจะสละสิทธิ์คืนนี้ เพราะว่ารอสุเทพได้จัดไว้แล้วที่ร้านแม่มาลีคืนนี้ จะมี มาจากกรุงเทพมหานครนะครับ ลงเครื่อง เมื่อประมาณ1 ชั่วโมงที่ผ่านมา รถคันเลอร์นะครับไปรับที่สนามบิน ตอนนี้เลยสี่แยกไฟแดงโคกกอยมาเรียบร้อยแล้วครับพี่ๆ ใจลุ่มนุ่มใจเย็นๆครับ น้ำตาลแดงเหลืองลาย และก็ขาวครับ เสื้อนะครับ งานเข้าแล้วงานเข้าแล้ว ก่อนที่ รถเทรลเลอร์จะและฝั่งขวาถ้าอยากให้ฝั่งซ้ายกรี๊ดครับ ไม่มีเสียงกรี๊ดฝั่งขวาเป็นยังไงครับกรี๊ดครับ พี่ชูบอกว่าไม่ได้ยินครับ ชมรับบทเพลงของทั้งสี่ท่านครับ ผมจะเกริ่นก่อนนะครับ วันคืนที่เนิ่นนาน ที่มีเราสองคน ดิ้นรนสู้ทนเพื่อความฝัน มีคำสัญญา ว่าเราไม่ต้องทิ้งกัน แม้คืนและวันจะโหดร้าย ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง เพื่อนจะมี เราและนายเสมอ ผมเอาวันยากผมเอาวันยาก
จากวันนี้
จะมีเรา และนาย จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้ง
กัน หากมีเรา จะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป
เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป
ไม่อาจทำให้ใจ
ของเรา
นั้นเปลี่ยนผัน
สัญญาที่ให้กัน
ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี
จะมีเราและนายเสมอ จากวันนี้ เราและนาย จะจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน
หากมีเราจะมีนาย ร่วมทางไม่มีไว้วัน เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป
จากวันนี้
จะมีเรา เราและนาย
เราจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเราจะมีนาย ร่วมทางไม่มีไว้วัน เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป
เพื่อนกันเพื่อนตายตลอดไป
10 ล้อมาแล้ว2 คันนะครับคอยสักครู่นะครับรางวัลของท่านนะครับ เนื่องจากว่าติดไฟแดง ราคาต่อรองอยู่ที่ 50,000 บาทสำหรับเกษียณค่าสถานที่ลดเหลือเท่าไหร่ครับผู้จัดการ ลดเหลือ 2,500 ห้ามลงจนกว่าจะร้องเพลงครบ4 คนถูกต้องไหมครับขอเสียงหน่อยครับ ผมขอส่งไปครับคนแรกเอาไป เจอ